วันนี้เวลา 9:30 น.ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี เสด็จไปยังพระอุโบสถวัดราชบพิธสถิตมหาสีมาราม เขตพระนคร ทรงบำเพ็ญพระกุศลแด่คุณพุ่มเจนเซ่น เนื่องในวันคล้ายวันเกิดของคุณพุ่ม โอกาสนี้ท่านผู้หญิงสิริกิติยาเจนเซ่นโดยเสด็จด้วย ในการนี้ทรงวางพวงมาลัยและทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวจากนั้นทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระพุทธอังคีรสพระประธานพระอุโบสถทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมราชสรีรางคารพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวพระราชสรีรางคารสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีพระบรมราชินีในรัชกาลที่ 7และพระบรมราชสรีรางคารพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ทรงศีลทรงกล่าวคำถวายสังฆทานทรงประเคนสำรับภัตตาหารถวายพระสงฆ์ทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยที่หน้าอัฐิคุณพุ่มทรงทอดผ้าไตรพระสงฆ์10 รูปบังสุกุลทรงหลั่งทักษิโณทก คุณพุ่มเจนเซ่นเกิดเมื่อวันที่ 16 สิงหาคม 2526 จบมัธยมศึกษาตอนปลายที่ประเทศสหรัฐอเมริกาจากนั้นได้ศึกษาต่อโปรแกรมพิเศษที่โรงเรียนสาธิตแห่งมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ International Program และโปรแกรมวิทยาศาสตร์การกีฬามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ คุณพุ่มมีความสามารถพิเศษในการนับคำนวณตัวเลขปฏิทินเพียงแค่บอกวันที่เดือนปีเกิดสามารถบอกได้ทันทีว่าบุคคลนั้นเกิดวันอะไร นอกจากนี้ยังดำรงตำแหน่งว่าที่นายหมวดตรีของกองอาสารักษาดินแดนมีตำแหน่งร้อยตำรวจตรีโดยเป็นตำรวจม้าสังกัดกองบังคับการสายตรวจและปฏิบัติการพิเศษ และจากนั้นเสด็จไปทรงวางพวงมาลัยที่อัฐิคุณพุ่มณอนุสาวรีย์เจ้าจอมมารดาอ่วมพิสัลยบุตรภายในสุสานหลวงวัดราชบพิธสถิตมหาสีมารามหลังจากคุณพุ่มได้ถึงแก่อนิจกรรมจากเหตุการณ์ธรณีพิบัติสึนามิเมื่อวันที่ 26 ธันวาคม 2547 ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีทรงจัดตั้งมูลนิธิคุณพุ่มเพื่อช่วยเหลือและพัฒนาศักยภาพของเด็กพิเศษเด็กที่มีความผิดปกติทางสมองและเด็กด้อยโอกาสโดยพระราชทานทุนการศึกษาให้กับเด็กออทิสติกเด็กด้อยโอกาสและเด็กผู้พิการที่มีฐานะยากจนทั่วประเทศ